ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เจริญสุขสวัสดี FC แฟนช่อง บารมีพารวย Channel 1แล้วก็แฟนช่องบารมีพารวย Channel 2มี3ช่องนะจ๊ะ วันนี้จะพูดพิเศษ <coughs> เตือนสติ เตือนสติคนเราทุกคน พอบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ พอบุญลงหงส์เป็นกาหน้าสงน พอบุญสูงหมูหมากลายเป็นคน พออับจนคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์ มีอำนาจไม่อิ่มใจในอำนาจ จะพาพลาดผิดพลั้งระวังหนา ขี่หลังเสือเพลิดเพลินเกินเวลา ไม่นานช้าอาจเป็นเหยื่อให้เสือกิน เตือนสติ เตือนสติผู้มีอำนาจนะจ๊ะ ประเทศไทยของเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก หนักกว่าพม่า คงไม่มีวันได้เลือกตั้งง่าย อาตมาเสียใจด้วย ช่วยไม่ได้มีแต่ธรรมชาติ รออีก7 ปี จนเกิดสงครามโลกแล้วแหละ แล้วก็12 ปี จนเกิด เมกะสึนามิ ล่างมนุษย์ชาติ ตายไปประมาณหลายล้าน ประมาณ 6,000 ล้านคนแล้ว ประมาณ 4,000 ล้านคนนี่แหละประเทศไทยเหลือ20 ล้านคน ต้องอาศัยธรรมชาติ ช่วย ประเทศไทยของเราตกอยู่ในที่นั่งลำบาก วันนี้ สังหรณ์ใจ ไม่เลือกตั้งง่ายหรอก จะเตือนสติผู้มีอำนาจ เหมือนคำกรที่ว่า พอบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ พอบุญลงหงส์เป็นกาหน้าสงน พอบุญสูงหมูหมากลายเป็นคน พออับจนคนเป็นหมาหน้าสะชัน มีอำนาจไม่อิ่มใจในอำนาจ จะพาพลาดผิดพลั้งระวังหนา ขี่หลังเสือเพลิดเพลินเกินเวลา ไม่นานช้าอาจเป็นเหยื่อให้เสือกิน ประเทศไทยทั่วโลก หรือโลกทุกวันนี้ ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เพราะว่าสงครามไวรัสกับมนุษยชาติ ข้อมูล ที่จะเป็นสำหรับ ชุมชน ก่อนที่ไวรัสจะเข้าปอดเรามันจะอยู่ในคอเรา4 วัน ช่วงนี้แหละเราจะคากมันออกมา เพราะว่าร่างกายของเรามันมี ของเหลว เป็นตัวสกัดกั้นไวรัสพวกนี้ ไม่ว่าจะไปเป็นไวรัส ไข้หวัดใหญ่ อหิวา ไวรัสโคโรนา โควิด-19 มันจะเข้าไปในลำคอเรา ลำคอเรามันจะมีสารที่ป้องกันไว้ เป็นคราบ ยางเหนียว คากออกมาเลยอย่าให้มันอยู่นาน มันอยู่นาน เกิน4 วันแล้วมันจะเพาะพันธุ์ สมพันธุ์กันเพาะเชื้อออกมาหลายล้าน ช่วงนี้แหละมันจะอันตราย เพราะ ของที่กลายพันธุ์นี่ไม่สำคัญ มันรุนแรงมากเพราะว่า ถ้ามันเข้าแล้วมันจะคันคอ ถ้าคอแห้ง มีอาการไอเจ็บคอ อุณหภูมิสูง ระบบทางเดินหายใจอ่อนแอ สูญเสียรสชาติ ในช่วงเวลานี้ เราใส่มะนาวน้ำส้มสายชูเกลือแอลกอฮอล์สูง กุลาเมลัย ผสม น้ำอุ่น และล้างคอบ่อยๆควรดื่มน้ำอุ่นให้มากๆเพื่อป้องกัน อย่าให้มันอยู่ในลำคอเรานะจ๊ะ ถ้ามันอยู่ในลำคอเราจะฆ่าออกมา อย่าให้มันอยู่นาน พยายามฆ่ามาให้ได้ มันมียาชนิดหนึ่งอยู่ยานับ ที่เขาเอาบุหรี่ ยาสูบ เส้นยาสูบมาบดเป็นผงยานับ คนที่ไม่เคยเป่ายานับก็ลองเป่าดูนะจ๊ะ คนที่สูบบุหรี่ก็จะเลิกบุหรี่ได้ นี่นะเพราะว่าบุหรี่เป็นอันตรายต่อ คนใกล้เคียง เขาให้ปรับ 5,000 นะถ้าสูบในวัด ถ้าเป่ายานัดไม่เป็นไร ป้องกันโควิดได้ ทำให้เรามีเสลด คากออกมาเลย แต่ให้มันฟักตัวอยู่ในลำคอเรา ลองดูนะจ๊ะ ปลอดภัยเนี่ย ถึงจะฉีดวัคซีนมันก็กลายพันธุ์มันป้องกันไม่ได้หรอกวัคซีน ไม่ได้ 100% สุดท้ายก็ใส่หน้ากากเหมือนเดิม ใส่หน้ากากอะไรดีที่สุด หน้ากากป้องกัน พวกไข้หวัด ไข้หวัดใจ โควิด -19 ใส่หน้ากากไว้ดีที่สุด อย่าประมาทนะจ๊ะ ช่วงนี้ประเทศไทยของเรา หนักกว่าพม่า โอ้อาตมาก็ ไม่รู้จะทำไงละ เพราะว่ากฎแห่งกรรมของชาวมนุษย์ชาวไทยเรา เอาไฟกรรมทั่วประเทศพร้อมกันละ มนุษย์ทุกคน คนเราทุกคนมีอายุประมาณ 30,000 10 ปีก็3,650 วัน นี่10 ปีนะ20 ปีก็ 7,300 วัน30 ปีก็ 10,550 วัน อายุคนเราประมาณ 30,000 วันเท่านั้น ต้องจากโลกนี้ไปทุกคน เราต้องเข้าถึง พระในตัวให้ได้ ด้วยการนึกถึงพระพุทธรูปใสๆ หรือว่าหลวงพ่อสดนั่งในท้องเรา หรือพระพุทธรูปใสๆ ที่เขาปั้นไว้ในโบสถ์ในศาลา และนึกให้เห็นองค์พระนั่งอยู่ในท้องเรา ให้คำภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ควบองค์พระไปเรื่อยๆ ให้เราจะเห็นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าก็คือ พระธรรมกาย พระพุทธเจ้าก็พูดบ่อยมาก ธรรมกายโยอิติปิเราตถาคตคือธรรมกาย คนเราทุกคน เรามาคนเดียว ไปคนเดียว หมดทั้งสากลโลก คนทั้งหลาย ไปคนเดียวทั้งนั้น มันมี คู่สองเลย เห็นว่า ลูกสักคนหนึ่งก็ไม่มี สามีสักคนหนึ่งก็ไม่มี ภรรยาสักคนหนึ่งก็ไม่มี ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป เพราะว่าทุกคนมีกายพระพุทธเจ้าในตัว เนี่ยเกิดจากพระนิพพานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมท่านปั้นไว้ ก็เลยห่อหุ้มด้วยกิเลส1,500ตัณหา108ห่อหุ้มไว้ กลายเป็นคนเป็นสัตว์ ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป พยายามจะไปยึดติด คนที่ลูกเมียหาห่วงผูกคอแล้ว ผูกคอผูกศอกผูกขา ร่างกายนี่ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวข้าวพำนักพักอาศัย 30,000 วัน เขาต้องยื่นคืนเขาไป วินวอนใคร ที่อาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึง ต้องจำภาคจากเคหา ทิ้งร่างกาย ไว้ให้กับโลกา สิ่งนำพาติดตัวแต่ชั่วดี โลกเวลานี้ โดนพญามารโดนพระพุทธเจ้าภาคดำ ส่งกิเลส1,500ตัณหา108มาใส่อย่าง แน่นเลยหลุดไม่ได้เลย คนเราก็ไม่ค่อยเชื่อกรรม นี่แหละโดนเขาโดนจิตใจไม่เชื่อกรรม โลกสัตว์โลก หรือนับ วันหลั่งไหลเป็นนรกมาก คนเราเมื่อรู้สึกว่า โดดเดี่ยวและอ้างว่าง เดี๋ยวมองหาคน เคียงข้างไม่มีใคร อย่าท้อแท้และเข้มแข็งไว้ ลืมแล้วหรือไง ตอนเราเกิดมาเรามาคนเดียว เรามาคนเดียวโยมเอ้ย อย่าไปคิดมาก พยายามนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ สดจันทสโรหลวงพ่อ พระมงคลเทพมุนี พระผู้ปราบมาร ให้ได้ตลอดเวลา นึกถึงอยู่ในห้องเรา ท่านนั่งอยู่ในห้องเราหลวงพ่อสด และจะปลอดภัย จากพยันตรายทุกชนิด ใครไม่มีบางทีก็ลืม ก็หาหลวงพ่อมาแขวนคอไว้ ที่แผงพระ มีเยอะอยู่หรอกเพราะว่าไม่ค่อยแพงหรอกหลวงพ่อสด เหรียญละ100ก็มีเหรียญละ50ก็มี หามาแขวนคอไว้จะได้ปลอดภัยจากอันตราย ไม่เหมือนหลวงพ่ออื่นหลวงพ่ออื่นเหรียญละ หมื่นเหรียญละ 4-5,000 เหมือนหลวงปู่พิบูล ของเรา 4-5,000 ยิงไม่แตก ยิงไม่เข้า หลวงปู่สดของเรา ดีกว่านั้นอีกเพราะว่าหลวงปู่สดของเราเป็นพระอรหันต์เป็นพระผู้ปราบมาร อาตมาศรัทธาหลวงปู่ สดจันทสโรมาก บวชไม่สึก บวชตลอดชีวิต มีคนมาลองว่า จ้างเท่าไหร่จะถึง อาตมาเลยบอกว่า ทองคำก้อนเท่าโบสถ์ก็ไม่เอา ก้อนเท่าโลกก็ไม่เอา ตอนนั้นอาตมาก็สูบบุหรี่อยู่ เลยเลิกบุหรี่ มวนละล้านก็ไม่สูบ ถ้าสูบ ให้ฟ้าผ่าออกมาเลย ถึงจะเชื่อ พูดถึงขนาดนั้นแหละ อาจจะมาอยากเตือนพวก ที่มีอำนาจ มีอำนาจตั้งแต่ มียศ ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนัน นายอำเภอ ตำรวจทหาร เหมือนเขาสวมหัวโขนละ พอมีบุญเขาเลยไม่เป็น เขาเรียกว่าพอบุญมากาไก่ไปเป็นหงส์ พอบุญลงหงส์เป็นกาหน้าสงน พอบุญสูงหมูหมากลายเป็นคน พออับจนคนเป็นหมาหน้าจัน มีอำนาจไม่อิ่มใจในอำนาจจะพาพลาดผิดพลั้งระวังนะ ขี่หลังเสือเพลิดเพลินเกินเวลาไม่นานช้าอาจเป็นเหยื่อให้เสือกิน นรกสวรรค์มีจริง พยายามกลัวเขาไว้ บาปบุญคุณโทษมีจริง คุณพ่อคุณแม่มีจริง คุณครูบาอาจารย์พระอรหันต์มีจริง อย่าประมาท ให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ พระอรหันต์ หลวงปู่สดเข้าไว้ จะได้เจริญรุ่งเรือง ช่องปล่อยหวยก็กลายมาเป็น ช่องธรรมะโอ้ ไม่จะพูดยังไงแล้ว แต่มาเตือนเท่านี้แหละ ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมาเกิดกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย FC ทั้งหลายทุกท่านเจริญสุขสวัสดีเจริญพรเอวังโหตุ